สวัสดีครับ ผมช่างแป๊ะจาก KBAUTOTECH วันนี้จะมาแนะนำการติดแร็คหลังคารถยนต์ครับ ซึ่งวันนี้ จะมาแนะนำการติดแร็ครุ่น T01W ขนาด 90 x 110 เซนติเมตรให้กับรถยนต์ยี่ห้อ Toyota Yaris ตามไปดูวิธีการติดตั้งได้เลยครับ อันดับแรกการติดตั้งขาสแตนหน้า เริ่มจากการวัดระยะจากขอบกระจก ขึ้นไป 35-40 เซนติเมตร เพื่อวางตำแหน่งคานหน้า จากนั้นให้วัดระยะ ขาสแตน และคานขวางทั้งสองข้างให้เท่ากัน เมื่อได้ระยะแล้วให้เอาขาเกี่ยวกับขาสแตนเพื่อยึดกับตัวรถ เรียบร้อยแล้วให้หมุนลูกบิดพอประมาณไม่ต้องแน่น และทำการเช็คระยะขาสแตนอีกรอบ เลื่อนวางคานขวางทั้งสองข้างให้ balance กัน เมื่อเช็คระยะเรียบร้อย ให้หมุน3แฉก เพื่อยึดขาสแตนเข้ากับคานขวางให้แน่น ต่อไปเป็นการติดตั้งคานหลัง วิธีการคล้ายๆกันโดยอันดับแรกให้วัด รูฐานเหล็ก เมื่อได้ระยะแล้วให้วาง ขาสแตนลงไปจากนั้นให้วัดระยะ ขาสแตน และคานขวางทั้งสองข้างให้เท่ากัน ให้เอาขาเกี่ยวยึดกับขาสแตน เมื่อยึดขาสแตน หน้าหลังเรียบร้อยแล้วต่อไปให้ยกถาดแร็คขึ้นติดตั้งและเช็ค balance ข้างหน้าและข้างหลังให้เท่ากัน และยึดถาดแร็คด้วยสามแฉกให้แน่น เป็นอันเสร็จวิธีการติดตั้ง สิ่งที่ควรระวัง ข้อ 1 ขันน็อตทุกตัวให้แน่น ข้อ 2 ยางรองทุกตัวต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ข้อ 3 ใช้รถ ไประยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตรให้เช็คน็อตอุปกรณ์ทุกตัว ว่าแน่นหรือเปล่า